เอาล่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนครับวันนี้เป็นไกด์เร่งด่วนที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะมากๆใน live stream ก็คือตัวพื้นหลังม่วงตัวไหนเอาไปรับประทานได้บ้างเช่นเอาไปตีบวกตอนขึ้นหกดาวแล้วบางทีสี่ดาวเราอยากจะแบบเฮ้ยเอาสามดาวไปตีอ่ะมัน สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ดาวไปตีมันเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าหรือบางทีผสมมาได้หกดาวแล้วใช่ไหมอ่ะเราอยากจะเอาไปเจาะช่องตัวละครเนอะเพราะว่าแน่นอนการเจาะช่องตัวละครปลดเพิ่มเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวละครหกดาวหนึ่งตัวเป็นวัตถุดิบซึ่งก็คือจะเรียกว่าตัวที่เราเอาไปเจี๊ยะเอาไปหม่ำเอาไปอร่อยนั่นเองนะฮะดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึง tier อร่อยที่พร้อมให้คุณเอาไปเจี๊ยะในช่วงต้นเกมอ่ะเรามาไล่ดูกันตามสมุดภาพเลยว่าตัวไหนอร่อยไม่อร่อยบ้างนะฮะมาดูกันเริ่มจากเอ่อหน้าแรกก่อนสีทองนี่คือไม่อร่อยอยู่แล้วนะตัวละครพวกนี้เป็นตัวละครที่ต้องเก็บนะครับอ่ะมาดูพื้นหลังม่วงกันดีกว่าอีวานเป็นตัวกัน stun ต้องเก็บนะครับคารินอร่อยเหาะครับนางเอกเรานี่หวานเจี๊ยบยูริช่วงแรกอร่อยได้แต่เดี๋ยวอนาคตจะมีคอนเทนต์ลงนะดังนั้นกินไปก่อนได้ลี่เก็บไว้ตัวหนึ่งเพราะใช้ลงปราสาท เอ่อวันเดโลนนะเดี๋ยวจะเป็นคอนเทนต์กิลที่เปิด ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็จะเปิดแล้วล่ะต้องกิลหรือว่าห้าก่อนต่อไปยูอีอันนี้เก็บปั้นยาวได้เลยแอเรียลเก็บไว้ตัวหนึ่งจูปี้อร่อยได้เลยนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวลงมังกรเราใช้เซอินอยู่ละตอนแรกเราไปฟาร์มวัวก่อนนั้นจูปี้ก็อร่อยได้ส่วนต่อไปสนิปเปอร์ครับถ้ามีเอสปาด้าแล้วอร่อยได้เลยแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีเอสปาด้าสนิปเปอร์ต้องเก็บไว้เป็นตัว damage ลงวัวนะฮะต่อไปเฮเลเนียเฮเวเนียเฮเลเนียอร่อยมากส่วนเฮเวเนียเนี่ยเก็บไว้หนึ่งตัวเอาไว้แช่แข็งสำหรับการลง dungeon วิวัฒนาการธาตุไฟ คารอนอันนี้ต้องเก็บนะฮะลงดันวัววิกตอเรียลงไฮด้าลูซี่ลงไฮด้าอันนี้เก็บซินเวียอร่อยเหาะมากกินได้เลยโจ๊กเกอร์จะเป็นตัวที่ใช้ลงดันแสงต้องเก็บไว้นะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวที่เหลือก็อร่อยได้ต่อไปน้องเมย์อร่อยได้เลยโนโฮอร่อยโคอี้เก็บครับผมเป็นตัวกันช็อตโคอี้ก็ปั้นยาวดาวหกได้เลย ต่อไปเอ่อมีอะไรอีกมีอะไรอีกเจนอร่อยมากแบ็คโลสเนี่ยใช้ลงดันวัวเหมือนกันนะครับเป็นตัวเคลียร์ลูกวัวอันนี้เป็นตัวแรกที่ต้องอัพแล้วปั้นก่อนเลยอย่าเอาไปกินนะยกเว้นคนที่มีเดซี่ถ้ามีเดซี่แล้วแบ็คโลสก็อร่อยได้เซรานะครับเป็นตัวลงสงครามชิงปราสาทเหมือนกันเดี๋ยวต้องใช้แต่ถ้าเกิดใครที่มีลูลี่แล้วนี่ลูลี่อยู่ด้านบนนี้นะถ้ามีลูลี่แล้วเซราก็อร่อยเช่นเดียวกัน อ่ะต่อไปทวีปอาเดโฮกินอร่อยเหาะแรคคูนก็อร่อยเช่นกันส่วนลีโออันนี้ต้องทำขึ้นตันเลยเพราะว่าเป็นตัวกันสถานะ dead อันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเขาเป็นตัวที่ดีมากๆนะอันนี้อันนี้ห้ามเลยนะครับเป็นตัวกัน dead ที่แบบว่าหายากมากๆดังนั้นเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวเจอคุณเจอมอนในด่านเป็นแบบมี dead หรือว่า dungeon ธาตุมืดเนี่ยคุณก็จะโดนกระทืบนะฮะอันนั้นลีโอปั้นนะฮะเก็บไว้เลยต่อไปเบนนะฮะเบนก็อร่อยคลีโอก็อร่อยลาเนียไม่อร่อยต้องเก็บไว้ตัวหนึ่งนะใช้เป็นตัวกันแช่แข็งกับใช้ damage freeze ลงวันไฟโอ้ซาร่านี่ก็เนื้อหวานเหมือนกันครับอร่อยมากๆโอเคหมดยัง น่าจะหมดละพื้นหลังม่วงตรงนี้ต่อไปทวีปไอชาฝั่งนี้มีอะไรบ้างครับมีแคตตี้ครับผมแคตตี้อร่อยนะฮะเป็นแมวที่เนื้อกรุบต่อไปจินครับจินต้องเก็บไว้หนึ่งตัวเดี๋ยวลงสงครามชิงปราสาทเป็นตัวกันใบ ต่อไปเรถ้ามีแทโอแล้วก็อร่อยเหมือนกัน มีอะไรอีก โซอีกับเฟิงเยี่ยนโซอีอร่อยเฟิงเยี่ยนต้องเก็บครับผมเป็นตัว damage ลงสงครามชิงปราสาทนะครับตำแหน่งเดียวกับทากะถ้ามีทากะใช้ทากะแต่ว่าถ้าเกิดมีเฟิงเยี่ยนก็ใช้เฟิงเยี่ยนไปก่อนได้แล้วก็บางทีมันเล่นคู่กันได้ด้วยรวมถึงเฟิงเยี่ยนกัน freeze ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเฟิงเยี่ยนเนี่ยปั้นยาวเก็บได้เลย ต่อไป อสุราอสุราสำหรับคนที่ยังไม่มีบิสกิตต้องเก็บไว้ทุกคนเพราะว่าใช้ลง dungeon ไฮด้าเอาไว้เป็นตัวปักหัวกลางเอาไว้ให้ปาสคาวทำ damage แต่ถ้าเกิดบิสกิตมาเมื่อไหร่ อสุราก็เช่นเดียวกันครับกลายเป็นน้องที่เนื้ออร่อย หมดหรือยัง ต่อไปถ้าเกิดสมมุติว่าได้เรอาใคร login วันที่สามจะได้เรอามาอันนี้ใช้แทนตัวละครหกดาวสำหรับการปลดช่องอาวุธให้กับตัวละครได้ก็ใช้ไปได้เลยนะครับอันนี้ไม่ต้องเก็บนะปลดเลือกได้เลยว่าอยากจะปลดตัวอะไรส่วนใหญ่ก็จะปลดตัว damage ก่อนเช่นแทโอกับเอ่อพวกเอสปาด้าไม่ก็ sniper นะใครมีเอสปาด้าก็เอสปาด้าใครมี sniper ก็ sniper เพื่อใช้หาของหา item ส่วนพีน่าจะเป็นตัวที่ใช้ตีบวกหนึ่ง
ดีแน่
ตอนขึ้นหกดาวแล้วถ้าเกิดใครเผื่อใครได้มาก็สามารถใช้ ในการอัปเกรดตัวละครได้ เรื่องน่ารู้วันนี้น่าจะมีประมาณนี้ผมน่าจะพูดไปครบแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาตัวไหนไปกินจะต้องเก็บตัวไหนจะปั้นตัวไหนบ้างช่วงต้นน่าจะมีประมาณนี้แหละแต่ในอนาคตมันอาจจะมีตัวละครบางตัวที่ได้รับการปรับ skill หรือมี content ใหม่มาตอนนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีแต่ช่วงต้นตอนนี้ไอ้ที่บอกไปอร่อยกินได้สบายใจครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้มารีบๆนะเจอกันใน live stream แล้วกันบ๊ายบายครับผม